J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ ขอต้อนรับค่ะเข้าสู่วิชา ภาษาไทย โดยคุณครูผู้สอนคุณครูอารีดาณระนองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนในช่วงนี้นะคะ เรากลับมาพบกันนะคะในรูปแบบของการเรียนออนไลน์ค่ะ นักเรียนอยู่ที่บ้านนะคะ อย่าลืมทำการบ้านนะคะ ถ่ายรูปนะคะ ส่งไลน์กลับมาหาคุณครูประจำชั้นของนักเรียนกันด้วยนะคะ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วค่ะ เราก็จะได้มาเจอกันที่โรงเรียนแล้วนะคะ นักเรียนอดทนอีกนิดค่ะ สู้ๆนะคะ และเดี๋ยวเราจะได้มาเจอกันแล้วค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนสำหรับวันนี้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะครูดาให้เวลานักเรียนไปหยิบแบบฝึกหัดค่ะ หยิบมาแล้วกันใช่ไหมคะทุกคน ถ้าหยิบมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดไปในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ได้เลยค่ะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสอง ค่ะ ฟังดูรู้สนทนา ภาษาสื่อสารค่ะนักเรียน อ่า เปิดกันหรือยังคะ ถ้าเปิดแล้วนะคะ เรามาเรียนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ เราจะได้เรียนกันในเรื่องของอะไรบ้างค่ะ สำหรับเรื่องการฟังการดูและการพูดนะคะ เราจะได้เรียนในหัวข้อ การพูดแสดงความรู้ความคิดเห็นและความรู้สึกจากเรื่องที่ฟังและดูค่ะ การตั้งคำถามนะคะ และตอบคำถามเชิงเหตุผลจากเรื่องที่ฟังและดูค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะก็คือการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากเรื่องที่ฟังและดูในชีวิตประจำวันค่ะ อันต่อมานะคะนักเรียนก็คือการพูดรายงาน และเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องมารยาทในการฟัง การดูและการพูดค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเลย เราไปเรียนกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องแรกนะคะที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องการพูดแสดงความรู้ความคิดเห็นและความรู้สึกจากเรื่องที่ฟังและดูค่ะนักเรียน พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ นักเรียนเปิดไปหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสองค่ะ การพูดแสดงความรู้นะคะ ความคิดเห็นและความรู้สึกจากเรื่องที่ฟังและดูนะคะ นักเรียน เรานะคะควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนที่จะพูดค่ะ เพื่อไม่ให้นะคะผู้อื่นเสื่อมเสียและเกิดความขัดแย้งกันค่ะ เพราะในเรื่องเดียวกันนะคะ นักเรียนเราอาจจะมองกันคนละมุมมองได้ค่ะ แล้วก็ยังมีความเห็นที่แตกต่างกันได้ด้วยนะคะ คราวนี้นะคะนักเรียนเรามาดูข้อคำนึงในการพูดมีดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะจะต้องคิดให้ดีก่อนจะพูด สองค่ะมีความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องที่จะพูดเป็นอย่างดี สามนะคะมีเหตุผลโดยยกตัวอย่างประกอบการพูดให้เห็นจริงค่ะ สี่เรียงลำดับการพูดให้ต่อเนื่องกันไม่พูดวกวนห้านะคะเนื้อหาของการพูดนะคะต้องเป็นการพูดแบบเชิงสร้างสรรค์ค่ะ หกนะคะหลีกเลี่ยงนะคะเรื่องส่วนตัวของตัวเองและของผู้อื่นด้วยค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาชมตัวอย่างกันนะคะคำบรรยายทางสถานีวิทยุกันค่ะ พร้อมแล้วพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะครูดาจะอ่านให้นักเรียนฟังกันนะคะ ท่านผู้ฟังทั้งหลายเมื่อวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผมได้ชมการถ่ายทอดสดพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ผมรู้สึกตื้นตันใจที่ได้เห็นประชาชนแต่งกายไว้ทุกข์สีดำจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามาโดยรอบบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง กันอย่างเนืองแน่น เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและร่วมกันแสดงความอาลัยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเสด็จสู่สวรรคาลัย ซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าความจงรักภักดีและการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ยังอยู่ในหัวใจของคนไทยทุกคน นอกจากนั้นทุกคนยังได้มีโอกาสเห็นการประกอบพระราชพิธีตามแบบโบราณราชประเพณี ร่วมชื่นชมในความงามของริ้วขบวน พระอิสริยยศและความงดงามของพระเมรุที่ยิ่งใหญ่และสมพระเกียรติอย่างใกล้ชิด ทำให้ทุกคนเกิดความประทับใจ ความรัก ความภาคภูมิใจ ในขนบธรรมเนียมประเพณีและศิลปกรรมของชาติ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้จะตราไว้ในความทรงจำของคนไทยตลอดกาล เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับเรื่องที่ครูดาได้อ่านให้นักเรียนฟังนะคะ ซึ่งเป็นตัวอย่างนะคะคำบรรยายทางสถานีวิทยุค่ะ ซึ่งเกิดจากการพูดนะคะ แสดงความรู้ความคิดเห็นนะคะ และความรู้สึกค่ะ จากเรื่องที่ฟังและดูค่ะ ต่อมานะคะนักเรียนเราจะมาสรุปความรู้กันค่ะ การพูดแสดงความรู้ความคิดเห็นและความรู้สึกนะคะ นักเรียนจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบและมีเหตุผลค่ะ เราจะต้องใช้การวิเคราะห์แยกแยะนะคะ พิจารณาอย่างละเอียดและถี่ถ้วนนะคะ นักเรียนถึงจะแสดงความรู้สึกนะคะ ความคิดเห็นออกมาได้ค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนคุณครูดาให้นักเรียนดูในหน้าถัดไปค่ะ เรามาดูเรื่องที่สองกันค่ะ ก็คือการตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลจากเรื่องที่ฟังและดูนะคะ นักเรียน หน่วยนี้นะคะ นักเรียนจะได้เป็นการฝึกนะคะ มีมารยาทในการฟังการดูและการพูดด้วยค่ะ การตั้งคำถามนะคะ และตอบคำถามเชิงเหตุผลจากเรื่องที่ฟังและดูนะคะ นักเรียนจะทำให้เรานะคะ สามารถสรุปใจความสำคัญของเรื่อง สามารถวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็นได้ค่ะ รวมทั้งนะคะยังได้รับความรู้และข้อคิดนะคะ ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริง จากเรื่องที่เราฟังและดูได้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะนักเรียนเรามาดูตัวอย่างค่ะ การตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลนะคะ นักเรียนเราจะตั้งคำถามหรือตอบคำถามได้นะคะ เราจะต้องดูค่ะ หนึ่ง สาระสำคัญของเรื่องค่ะ คืออะไร เรื่องนี้นะคะ นักเรียนเวลาเราฟังหรือเราดูค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ข้อที่สองนะคะจุดเรื่องนี้นะคะมีจุดมุ่งหมายอย่างไร จุดมุ่งหมายค่ะ ที่เราดูนะคะ เราสามารถที่จะมาตั้งคำถามหรือตอบคำถามได้ค่ะ ข้อที่สาม ข้อเท็จจริงคืออะไร ข้อคิดเห็นคืออะไร นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าข้อเท็จจริงคืออะไรคะ ข้อเท็จจริงคือเรื่องจริงที่มีหลักฐานยืนยันประกอบนะคะ สามารถมีอ้างอิงแหล่งที่มาได้ค่ะ ส่วนข้อคิดเห็นนะคะ นักเรียนเป็นอะไรคะ ใช่ค่ะ เป็นความคิดเห็นส่วนตัว หรือเป็นความคิดเห็นนะคะ ที่เราแสดงออกมาค่ะ ข้อที่สี่นะคะ นักเรียนก็คือความน่าเชื่อถือค่ะ จากเรื่องที่เราฟังและดูนะคะ นักเรียนมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด ข้อความบางข้อความนะคะ พอเราอ่านมาแล้วนะคะ นักเรียนเราต้องมาวิเคราะห์ก่อนค่ะลูกว่าเอ๊ะเรื่องนี้ที่เราฟังและดูนะคะ มีข้อมูลน่าเชื่อถือหรือเปล่านะคะ ข้อที่ห้าค่ะนักเรียนข้อคิดหรือความรู้ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์คืออะไร เราต้องมาดูกันต่อนะคะ นักเรียนว่าพออ่านนะคะ เราฟังและดูนะคะ เรื่องเสร็จนะคะ ความรู้ที่เราได้อะค่ะ ข้อคิดที่ได้สามารถปรับไปใช้ประโยชน์อะไรกับตัวเองได้ไหม นักเรียนต้องสามารถหาคำตอบในตรงนี้ได้นะคะ และสามารถที่จะตั้งคำถามได้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะสรุปความรู้เรื่องการตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลจากเรื่องที่ฟังและดูให้นักเรียนได้ทราบกันค่ะ การตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลนะคะ นักเรียนทำให้วิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของเรื่องได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังสามารถนำไปใช้ ประโยชน์นะคะ ในชีวิตประจำวันของเราได้อีกด้วยค่ะ นักเรียนนะคะ ลอกสรุปความรู้นี้นะคะ ลงในแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ค่ะ นักเรียนเห็นด้านล่างไหมคะ ครูอ่านนะคะ เรื่องสารเคมีกระเด็นเข้าตา จากภาคผนวกนะคะ หน้า สองร้อยสามสิบเอ็ด ให้นักเรียนฟัง จากนั้นค่ะ ตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลนะคะ จากเรื่องที่ฟัง สาม ข้อค่ะนักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ครูดาจะอ่านเรื่องให้นักเรียนฟังนะคะ และเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ ไปตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลกันค่ะ สารเคมีกระเด็นเข้าตา อันตรายที่เกิดจากสารเคมีเข้าตา พบได้บ่อยทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ อาจเกิดจากอุบัติเหตุ เช่น น้ำกลั่นแบตเตอรี่ น้ำกรด หรือโซดาไฟกระเด็นเข้าตา หรือเกิดขึ้นโดยบังเอิญ เช่น ยาหม่องน้ำไหลเข้าตา มันทำให้เกิดอาการปวดแสบตาอย่างรุนแรง ลืมตาไม่ค่อยขึ้น มีน้ำตาไหลมาก วิธีการดูแลเบื้องต้นที่สำคัญที่สุดคือ การใช้น้ำสะอาดล้างตาที่ถูกสารเคมีให้เร็วที่สุดและมากที่สุด เมื่อล้างตาแล้ว หากยังมีอาการเคืองตาอยู่ หรือมีอาการรุนแรง ควรรีบนำส่งแพทย์ พร้อม ตัวอย่างสารเคมีที่เข้าตาโดยเร็วที่สุด เพื่อรับการดูแลรักษาที่เหมาะสมต่อไป นายแพทย์ศักดิ์ชัย วงศกิติรักษ์ จักษุแพทย์ สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี โรงพยาบาลเด็ก จากหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ ฉบับวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นยังไงคะนักเรียนสำหรับเรื่องนะคะที่คุณครูได้อ่านให้นักเรียนฟังนะคะ ต่อไปค่ะคุณครูนะคะจะให้เวลานักเรียนสักครู่นะคะ ในการที่จะตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลค่ะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เริ่มทำได้เลยค่ะ
พวกเรา จันทศิริ เรารวมประสานสัมพันธไมตรี เชิดชูชาติธรรมรงพระทุนองค์ราชันยังยืนหยัด ยึดหลักศาสนา ภูมิใจ หน้าที่แห่งนี้ เรามีดอกแก้วงามล้ำคำไทย คติพจน์ของเราเปรียบปัญญาดังแก้วอันประเสริฐเลิศล้ำอำไพ คุณธรรมเป็นเอกเลขไว้ ดำรงไว้วิธีไทยนำธรรมชาติรื่นรมมารยาทงามล้ำสามภาษาและกีฬาหนึ่ง พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรา มาร่วมกับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรา มาร่วมกับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา เราคือจันทศิริวิทยา นี่คือจันทศิริวิทยา
เป็นไงคะนักเรียน อ่า นักเรียนสามารถตั้งคำถามและตอบคำถามกันได้หรือเปล่าคะครูดานะคะมีตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ดูค่ะคำถามนะคะครูดาตั้งไว้ว่าสาระสำคัญของเรื่องนี้คืออะไร อ่า เรื่องที่ครูดาได้อ่านให้นักเรียนฟังไปเมื่อสักครู่นะคะ สาระสำคัญคืออะไรคะ วิธีการดูแลเบื้องต้นเมื่อถูกสารเคมีกระเด็นเข้าตานั่นเองค่ะนักเรียน ข้อที่สองนะคะครูดาตั้งคำถามว่าเพราะเหตุใดจึงให้ใช้น้ำสะอาดล้างตาที่ถูกสารเคมีคำตอบคืออะไรคะ เพราะน้ำสะอาดนะคะจะช่วยทำให้กรดนะคะเจือจางและลดความเจ็บปวดได้ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะครูดาตั้งคำถามว่าอ่านเรื่องนี้แล้วได้ข้อคิดอย่างไรนะคะอ่าคำตอบก็คือควรระมัดระวังนะคะไม่ให้สารเคมีกระเด็นเข้าตาค่ะเป็นยังไงมั่งคะนักเรียนสำหรับเรื่องที่ครูดาได้อ่านให้นักเรียนฟังไปนะคะและให้นักเรียนนะคะได้ฝึกมาตั้งคำถามและตอบคำถามไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะง่ายๆมากเลยค่ะสามข้อวันนี้วันนี้นะคะครูดานะคะจะฝากนักเรียนนิดนึงนะคะว่าให้นักเรียนไปทำการบ้านในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสองค่ะทำเสร็จแล้วนะคะก็ถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูประจำชั้นของนักเรียนนะคะแล้วเดี๋ยวครูดาก็จะมาเช็คงานให้นักเรียนค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูดาก็จะขอลาไปก่อนค่ะอย่าลืมนะคะช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพสวมแมสนะคะเวลาเดินทางออกไปไหนมาไหนใช้เจลแอลกอฮอล์นะคะล้างมืออย่างสม่ำเสมอค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ